สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ESTER Channel นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปลงดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมซื้อบัตรดันเป็นตัวอย่างก่อนนะฮะ นี่นะครับ หน้าบัตรดันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะ ไป โอเคครับ ไปเลย อันดับแรกคุยกับโครงกระดูกซ้ายมือนี่ฮะ ที่มีจุดสามจุด โอเค ประตูก็เปิดแล้วครับผม ไป เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ จะมีบอสนะฮะ ตัวสีทองทองนี่ตรงนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวฆ่าบอสตัวแรกกันเลยครับผม เมื่อบอสตัวแรกตายน่าจะมีหีบเกิดตรงนี้ โอเคครับ โอ้โห ฟอสคอ <laughs> โอเค ประตูเปิดแล้วนะครับ ไปบอสตัวถัดไปกันเลยนะฮะ ตีกำแพงก่อนนะฮะ นี่กำแพงเขียว โอเค เปิดแล้วนะฮะ เราก็ไปตีมอนในห้องนี้นะครับ ตีไปเรื่อยๆนะฮะ เคลียร์มอนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบอสก็จะเกิดนะครับ ขึ้นเตือนแล้วนะครับ นี่บอสเกิดแล้วนะฮะ เราก็มาจัดการบอสกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดิน quest แบบว่าตีห้องลับไปด้วยนะครับผม โอเคครับ บอสจะตายแล้ว เดินตามทางเลี้ยวซ้ายไปนะครับผม นี่เดินตามทางไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะเจอพวกหีบนะครับ เหมือนกล่องเก็บของนะฮะ ให้เราไปคุย นี่นะครับ ให้เราเลือกข้อแรก ถ้าข้อสองเนี่ยมอนมันจะเกิดเยอะนะครับ สำหรับใครที่มาเก็บเวลนะฮะ ก็เลือกข้อสองได้เลยครับผม ส่วนผมเลือกข้อแรกนะครับ เพื่อมาตีบอสอย่างเดียว ดันนี้ก็เป็นดันที่ฟาร์มหินขาวนะ ค่อนข้างดี หรือเปล่า <laughs> ฟอสคออีกแล้ว โอเคครับ เดินตามทางไปเรื่อยๆ ก็จะเจอบอสอีกหนึ่งตัว อยู่ตรงนี้ครับ โอเคครับ เดินตามทางไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะมีสามข้อให้เราเลือก ข้อแรกเนี่ย บอสมันจะวาร์ปนะฮะ วาร์ปเรามาอยู่ตรงแถวนี้ ส่วนข้อที่สองเนี่ย บอสมันจะเด้งเลือดนะครับ ส่วนข้อสุดท้าย บอสจะไม่ค่อยถึกนะฮะ แต่มันก็ตีเราแรงเหมือนกันนะครับผม โอเค จัดการบอสกันเลยนะฮะ <laughs> ได้ของม่วงแต่ก็ไม่มีราคานะครับ เราเดินมานี่ มันจะมีทางขวามือนะฮะ เป็นทางลับ แล้วเราไปตีไอตัวนี้นะครับ เพื่อเปิดห้องบอส โอเค ตายแล้ว ทีนี้ทางขวามือมันก็จะเปิดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปตีบอสลับกันนะฮะ นี่ครับ ก็จะมีบอสอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างถึกอยู่นะครับ โอเค บอสตายแล้วนะฮะ ตีหีบ อ่า ได้หินอัปเกรดนะฮะ ใช้ได้ ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ปกติที่มาห้องบอสลับเนี่ยไม่ค่อยได้เลย <laughs> โอเคครับ เราตีหีบตรงนี้ฮะ ตีแค่ทีเดียวพอนะครับ เดี๋ยวประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะฮะ ถ้าเราตีหีบอันเนี้ย หลายทีใช่ไหมฮะ มอนในห้องถัดไปเนี่ยก็จะเยอะเป็นตัวฮาปี้นะครับ โอเคครับ ประตูเปิดแล้ว ให้เรามาคุยกับเสาซ้ายมือ เหมือนเป็นกองอะไรสักอย่างอะช่างมันฮะ เนี่ยบอสเกิดแล้วฮะ เราก็ตีบอส โอเคบอสตายแล้วนะครับ ใช้หินอัปเกรดใช้ได้อยู่นะครับผม เราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะฮะ นี่เราก็มาตีคริสตัลนะฮะ ที่เป็นกำแพง จากนั้นเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ตีมอนตรงนี้ต้องตีฝั่งทางซ้ายนะฮะ มันจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ มอนคีรัตในการเรียกบอสนะฮะ นี่ขึ้นเตือนแล้วครับ บอสเกิดแล้ว นี่ตัวสีแดงเลยฮะ เห็นไหมฮะ โอเคบอสได้ตายแล้วนะฮะ นี่มีหีบเกิด เราก็ตี แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเคใกล้จะถึงห้องบอสถัดไปแล้วนะครับ แล้วก็ตีคริสตัลเพื่อเปิดประตูเหมือนเดิมฮะ โอเค เดี๋ยวไปลุยบอสตัวนี้กันเลยครับ โอเคครับบอสใกล้ตายแล้วนะครับผม เรามาดูกันฮะ อื้อหือ ม่วงก็จริงนะแต่ขยะ <laughs> ดันนี้ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมายฮะ คาดหวังหินก็พอ <laughs> นี่เราก็มาตีตัวที่มันขวางทางประตูตัวนี้ฮะ ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยแหละฮะ แล้วประตูก็จะเปิดนะครับผม โอเคมาเจอบอสแล้วนะฮะ อันนี้บอสรองสุดท้ายนะครับผม แต่ผมดูในกลุ่มนะฮะ มีคนได้เจาะขาวด้วยนะฮะ โห เจาะแดงนี่คนได้อย่างเยอะ <laughs> ส่วนผมนะเคยลงกับเพื่อนในช่วงแพทน่าจะร้อยสามเก้า เออใช่ร้อยสามเก้าฮะ โห ดรอปหินส้ม <laughs> ถึงก็ถ่ายรูปเก็บไว้กันเลยนะฮะ โอ้โห เกินไป โอเค บอสสุดท้ายใกล้ตายแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าอาวุธจะตกสักชิ้นไหมฮะ โอเค บอสตายแล้วเรามาดูกันฮะ อาวุธจะตกสักชิ้นไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย ชาคามตก ได้อยู่ เรามาดูเรทกันนะฮะ ได้อะไร ออปชั่น โอ้โห ถ้าเจ็ดมาสามแถวนี้น่าจะได้อยู่นะฮะ แต่เสียดายผูกมัดตัวละครนะช่างมัน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่สรุปท้ายคลิปนะครับ ผมว่า ยี่สิบ รอบลงไปได้เท่าไหร่กันนะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นก่อนลงนะครับ จะอยู่ที่ สิบ รอบนะครับ ถ้าเราลงเสร็จก็ต้อง ก็จะต้อง สามสิบ รอบนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เมื่อเราลงเสร็จแล้ว นี่นะครับ สามสิบ รอบ ไม่ต้องแปลกใจฮะ ทำไมอันล่างยี่สิบเก้านะ ผมหลับไปทีนึงฮะ ลงไปเกือบชั่วโมง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าได้เท่าไหร่กันนะฮะ จากที่ลงไป ยี่สิบ รอบนะฮะ เราใช้ ระยะเวลาในการลงเนี่ย สิบสาม นาทีต่อรอบนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ รอบ รวม สองร้อยหกสิบ นาที หรือ สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะฮะ อย่างแรกเลยที่เราได้คือ หินขาวนะครับ สามสิบหก ก้อน สิบเก้า เอ็ม แปดหมื่น หินแดง ห้าสิบเอ็ด ก้อน ยี่สิบ เอ็ม สี่หมื่น ดอกแดง สองกองนะครับ หนึ่งล้านสี่แสน ดอกฟ้า สามกอง สามแสน ตอนนี้ดอกฟ้าเริ่มมีราคาแล้วนะครับ ต่อมากำไรเสกบวกสี่ แปดแสนนะฮะ เนี่ยของที่ได้ <laughs> คือไม่ได้ของแร่เลยอ่ะ ไม่ได้เลยเลยอ่ะ นอกจากหิน อย่างที่ผมบอกอ่ะ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเลยเนี่ย ได้แต่หินเห็นไหม โอเค เรารวมที่ได้นะครับ ยังไม่ได้หักอะไรเลย ก็จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่น ถ้าหักภาษีก็จะเหลือ สามสิบเจ็ดล้านสี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน หักบัตรดัน อีก สิบเก้าล้าน หักค่ายาอีก หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น ประมาณนี้นะ ผมปัดให้เป็นเศษๆนะฮะ เราจะได้ลงตัว เราก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านนะ แทบไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ